ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว1วันกับการเที่ยวในเมืองเชียงใหม่ เชียงใหม่มีคูเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราสามารถเช่ามอเตอร์ไซค์และขี่รอบเมืองได้ ร้านมอเตอร์ไซค์ก็จะอยู่ใกล้ๆประตูท่าแพนะคะ สามารถเดินข้ามถนนเพียงไม่กี่ก้าวมาถ่ายรูปที่ประตูท่าแพได้ ผู้คนก็จะมาถ่ายรูปกับนกแล้วก็ป้าย signature ของประตูท่าแพ และเราก็จะเดินไปกาดหลวงหรือตลาดวโรรสกันต่อนะคะ ซึ่งระหว่างทางก็จะมีร้านจักสานที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูป และชื่นชมสินค้าหรือซื้อเป็นของฝากก็ได้ กาดหลวงหรือตลาดวโรรสก็ไม่ได้อยู่ไกลจากประตูท่าแพมาก ก็จะมีสินค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นของฝากอาหาร หรือสินค้าพื้นเมือง นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวเชียงใหม่ก็จะมาซื้อของฝากกันที่นี่ ไปชมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างที่กาดหลวงหรือตลาดวโรรส ไส้อั่วที่เชียงใหม่ขึ้นชื่อและอร่อยมากๆ กินคู่กับน้ำพริกหนุ่มหรือว่าแคบหมูนะคะ สุดยอดไปเลย สำหรับบางคนก็ซื้อกลับบ้านไปฝากญาติพี่น้องฝากเพื่อน รถด่วนค่ะ ของฝาก handmade เสื้อลายช้างหรือใครจะมาซื้อดอกไม้ที่นี่ไปไหว้พระก็มีจำหน่ายจ้า ต่อไปเราจะเดินทางไปวัดศรีสุพรรณ เป็นวัดที่ขึ้นชื่อ เป็นวัดหนึ่งเดียวในโลกที่อุโบสถแกะสลักด้วยเงิน ซึ่งสามารถเข้ามาชื่นชมและถ่ายรูปได้ เรามักจะเห็นชาวต่างชาติใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปกับวัดนะคะ แต่โบสถ์ที่นี่ข้างบนจะขึ้นได้เฉพาะผู้ชายนะคะ ผู้หญิงไม่สามารถขึ้นไปได้ แต่ถ่ายรูปอยู่ข้างล่างและรอบๆวัดได้ และเราก็จะเดินทางมาต่อที่ตลาดต้นพยอม มาร้านเทียนที่ขึ้นชื่อในเชียงใหม่ เป็นร้านขายเทียนหอมเครื่องหอมและอุปกรณ์ทำเทียน ทางร้านจะขายอุปกรณ์ในราคาหลักสิบ เราสามารถนั่งเรียนหรือว่าทำฟรีที่นี่ได้ ทางร้านมีบริการสอนทำฟรีทำง่าย ๆ ทั้งหมดนี้ค่าใช้จ่ายไม่ถึง 200 บาทค่ะ ได้เทียนกลับบ้านไป 4 ชิ้น และเราสามารถเลือกออกแบบดีไซน์เองได้เลือกสีเลือกกลิ่นเองได้ทางร้านมีมากกว่า 200 กว่ากลิ่นนะคะ แวะไปทำได้เลยจ้า พิกัดร้านอยู่หน้าตลาดต้นพยอม หรือเข้าไปช้อปปิ้งหรือเดินเล่นที่ตลาดต้นพยอมก็ได้ ต่อไปเราจะข้ามถนนไปหลังมออีกนิดนึงนะ เพื่อไปเที่ยววัดอุโมงค์ วัดอุโมงค์มีความเชื่อถ้ารอดจนพ้นอุโมงค์จะพ้นเคราะห์พ้นภัยและเป็นสิริมงคลต่อชีวิต ในอุโมงค์ก็จะมีพระพุทธรูปในแต่ละจุด นักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่เข้ามาสักการะบูชาและถ่ายรูป ในอุโมงค์ก็จะมีแสงไฟ และสามารถกราบไหว้พระพุทธรูปได้ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในตัวเมือง สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาและอากาศร่มเย็น และรอบวัดก็จะมีสถานที่ให้ถ่ายรูปและศึกษาเรียนรู้สำหรับใครที่ชอบสายบุญ ทางวัดเขามีให้ซื้ออาหารปลาอาหารนก และสามารถให้นกให้ปลาได้นะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็มาไหว้ครูบาศรีวิชัยอยู่หน้ามอชอและแวะกินขนมจีนบุฟเฟ่ต์7ยอด